B ข่าวดีสำหรับผู้ใช้ Windows 11 B Microsoft ได้เปิดตัวการอัปเดตใหม่ล่าสุดรหัส เค บี ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สาม หก ซึ่งมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับเมนู Start ที่หลายคนรอคอย เมนูใหม่นี้ไม่เพียงแต่สวยงามขึ้นเท่านั้น แต่ยังใช้งานง่ายกว่าเดิมอีกด้วย การอัปเดตนี้มาพร้อมกับการปรับปรุงดีไซน์เมนู Start ทั้งหมดทำให้การเรียกดูแอปพลิเคชันทั้งหมด All Apps เป็นเรื่องง่ายดายยิ่งขึ้นคุณสามารถเลื่อนดูรายชื่อแอปทั้งหมดได้ในหน้าเดียว โดยไม่ต้องเปลี่ยนหน้าไปมา และยังสามารถเลือกมุมมองได้ทั้งแบบจัดเป็นหมวดหมู่ หรือเรียงตามตัวอักษร ซึ่งระบบจะจดจำการตั้งค่าที่คุณเลือกไว้ให้อัตโนมัติ B สิ่งที่หลายคนรอคอย B ตอนนี้คุณสามารถปิดส่วน Recommended ได้แล้วทำให้เมนู Start ของคุณดูสะอาดตา และเน้นเฉพาะแอปที่คุณต้องการได้ตามใจชอบนอกจากนี้เมนูยังมาพร้อมกับระบบ Responsive Layout ที่ปรับการแสดงผลตามขนาดหน้าจอโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะใช้หน้าจอขนาดใหญ่หรือเล็ก B ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจ B มีปุ่ม Phone Link ใหม่ที่อยู่ข้างช่องค้นหาช่วยให้คุณเปิด หรือย่อเนื้อหาจากสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายรองรับทั้ง Android และ iPhone B อยากลองใช้ก่อนใคร B หากคุณยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหลังการอัปเดตไม่ต้องกังวล Microsoft ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานเมนู Start ใหม่กับผู้ใช้ทุกคนในทันที แต่คุณสามารถลองใช้งานได้ก่อนใครโดยทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดาวน์โหลดโปรแกรม Six Tool จาก GitHub เปิด Command Prompt ในโหมด Administrator พิมพ์คำสั่ง vWorld to enable ไอ ดี ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก สาม สอง แปด เจ็ด สอง เก้า แล้วกด Enter Restart เครื่องหนึ่งครั้ง B นอกเหนือจากเมนู Start ใหม่ B การอัปเดตนี้ยังมีการปรับปรุงอื่น ๆ อีกมากมาย เช่นไอคอนแบตเตอรี่ดีไซน์ใหม่ที่แสดงระดับพลังงานได้ชัดเจนขึ้น File Explorer ที่เปิดได้เร็วขึ้นและแก้ไขข้อผิดพลาดต่าง ๆ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่สำหรับ Copilot พี ซี เช่น Click to Do และ Fluid Dictation ที่ใช้พลัง เอ ไอ ภายในเครื่องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ B ข้อควรทราบ B เค บี ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สาม หก เป็นการอัปเดตแบบ Optional คุณสามารถเลือกติดตั้งหรือไม่ก็ได้ โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Settings Windows Update B แต่ B ของใหม่มักมาพร้อมกับปัญหาใหม่ ผู้ใช้บางส่วนรายงานว่าพบปัญหาการทำงานแปลก ๆ ในเมนู Start โดยเฉพาะในส่วนของรายการแอปที่ไม่แสดงผลตามจริงทันทีหลังการติดตั้งแอปใหม่ ซึ่งต้องรีสตาร์ทเครื่องหรือ File Explorer ก่อนถึงจะเห็นครบ B ปัญหาที่น่ากังวล B ผู้ใช้หลายคนพบว่าหลังจากรีสตาร์ทระบบหรือ File Explorer แล้ว เปิดเมนู Start ครั้งแรกหากคลิกซ้ายหรือขวาที่แอปใด ๆ เมนูจะเลื่อนกลับไปด้านบนของรายการทันที B คำถามที่น่าคิด B ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นในหลายเครื่องทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊กและเครื่องเสมือนทำให้เกิดคำถามว่า Microsoft ปล่อยเมนู Start แบบใหม่ออกมาได้อย่างไร ทั้งที่ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาและทดสอบมาหลายเดือน B และยังมีอีก B มีรายงานเพิ่มเติมว่า Task Manager ก็มีปัญหาที่ไม่สามารถปิดกระบวนการของตัวเองได้อย่างถูกต้อง B ความคิดเห็นส่วนตัว B แม้เมนู Start ใหม่ใน Windows 11 จะสวยงามและใช้งานง่ายขึ้น แต่ปัญหาด้านเสถียรภาพยังคงเป็นสิ่งที่ Microsoft ต้องเร่งแก้ไขหากคุณได้ลองใช้งานเมนู Start ใหม่แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คุณพบปัญหาอะไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย